ประตูบ้านอยู่แค่นี้ส่องกระจกก็เห็นแหละ แกให้ฉันกดกระดิ่งก่อนทำไมอ่ะ
แกไม่รู้อะไรซะแล้ว ก็เพราะตอนนี้ ZabbWorld อัปเดตระบบ Ring a Bell ยังไงล่ะ เพียงเราไปเยี่ยมเพื่อนผ่านหน้าเมนูโปรไฟล์ซ้ายบน แล้วกดไปที่บ้านของฉัน จะเห็นไอคอนคำว่าพื้นที่ เลือกกดกริ่งก็จะขึ้นหน้าต่างเมนูข้อมูลบ้านเพื่อน สามารถเลือกกดกริ่งหนึ่งครั้ง เพื่อสะสมแต้มในหน้ากระดานรายวัน รายสัปดาห์ และรายเดือนได้ด้วยนะแก
ก็ว่าอยู่ทำไมถึงให้ฉันมากดกระดิ่งที่บ้านเธอร้ายจริงๆเลยนะแกเนี่ย
แล้วยังยังไม่หมดเพียงเท่านี้นะ กระดิ่งแบ่งออกเป็นสามแบบ กระดิ่งบ้านที่เรากดเมื่อกี้นี้ กระดิ่งคลับ แล้วก็มีกระดิ่งเรือนหอด้วยนะแก กดกระดิ่งเพื่อสะสมของนำไปแลกของรางวัลได้ที่ เอ็น พี ซี Siri ในห้างแซบมอได้ด้วยนะ แต่ตัวละครจะกดได้ต้องเลเวลสิบขึ้นไปด้วยนะ เป็นไงถูกใจปะล่ะ
โหเธอเฟอร์นิเจอร์สวยจึ้งเวอร์ปังแบบเนี้ยต้องรีบไปเก็บของมาแลกแล้ว
ยกกวนมันพร้อมกันวันนี้โหลดเลย